สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน U ทู T ตำบลบ้านบึง ได้ร่วมกันทำกิจกรรม U ทู T COVID Week ตามมาชมกันเลยค่ะ
ครับเอ่อโดยส่วนตัวผมอ่าผมก็ไปรับวัคซีนมาแล้วครับสำหรับครบสองเข็มแล้วนะฮะ โดยส่วนตัวผมผลข้างเคียงสำหรับตัวผมไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือฉีดกลับมาปกติมากครับ ไม่มีไม่มีผลข้างเคียงไม่มีความอ่ามีอาการอะไรเลยครับ
กลัวเพราะว่าสื่อมา เยอะฉีดแล้วตายบ้างอะไรบ้างกลัวแต่ว่าเออด้วยการเป็นผู้นำ มันเหมือนต้องเป็นแนวหน้าเนาะ ก็เลยว่าเออลองดูเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ลด เอ่ออาการถ้าเราเป็น ก็ลองฉีดดู
พวกเรา U ทู T บ้านบึง ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆ มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งเป็นวัคซีนที่ฉีดกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกวันนี้มีคนฉีดแล้วหลายสิบล้านคน
นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ